สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับ PennyOverseas นะคะ วันนี้เราจะขอมาพูดถึง 15 ข้อควรรู้ก่อนที่จะไปเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยว ไปเรียนหรือว่าไปทำงานนะคะ ก็ควรจะรู้ 15 ข้อนี้ไว้ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่ว่าที่เกาหลีก็ใช้ภาษาเกาหลีดังนั้น ก่อนจะไป ถ้ารู้ภาษาเกาหลีก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งไปเรียนด้วยแล้วเนี่ย จะต้องทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองหมด ถ้าเกิดว่าไม่รู้ภาษาเกาหลีเนี่ย ก็จะเป็นการยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปแบงก์จะติดต่อเช่าซื้อบ้าน อะไรแบบนี้นะคะ ก็คนส่วนใหญ่ที่เกาหลีเขาก็จะไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็ใช้ภาษาเกาหลีเป็นหลัก ถ้าจะหาเพื่อนก็ควรพูดภาษาเกาหลีได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคนะคะ ให้แบบว่าพอสื่อสารเข้าใจได้ เขาก็จะพยายามเข้าใจเรานะคะ เขาก็จะแบบเอ็นดูอะไรแบบนี้ ข้อ 2 นะคะ อย่างที่ทุกคนเคยดูซีรีส์ก็จะมีแบบเรียกว่าโอปป้าโอปป้าอะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอย่าไปเที่ยวเรียกคนแปลกหน้าว่าโอปป้าโอปป้านะคะ แบบว่าเจอคนหล่อนิดนึงก็อุ๊ยโอปป้า อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่สุภาพ
Uh-oh.
เขาอาจจะมองเขาแบบอุ๊ยนี่อะไรเนี่ย แบบนี่เธอเป็นนักท่องเที่ยวมาจากประเทศอะไร ส่วนใหญ่ถ้าจะใช้คำนี้นะคะ จะต้องสนิทกันก่อนประมาณนึง อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเรียนเนี่ย แล้วในคลาสมีพี่ผู้ชายที่อายุมากกว่า ถ้ายังไม่สนิทกันก็ยังไม่ควรเรียกโอปป้าเหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะต้องเรียกแบบว่าซอนแบนิมก่อน แล้วก็ค่อยๆเหมือนรู้จักกัน ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์หลังจากนั้นถึงจะเรียกว่าโอปป้าได้นะคะ ดังนั้นอย่าไปเที่ยวเรียกคนแปลกหน้าว่าโอปป้านะคะ อันนี้มันไม่สุภาพ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโอปป้าเป็นคำเกาหลีที่เอาไว้เรียกแฟนด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เรียกคนแปลกหน้ามันก็จะแบบแปลกๆนิดนึง ข้อที่ 3 นะคะ และเช่นกันเวลาไปร้านอาหารเกาหลีนะคะ เจอคุณป้า ส่วนตัวเราเนี่ยอาจจะอยากเรียกว่าคุณป้าคะอะไรแบบนี้ แต่ห้ามไปเรียกเขาว่าอาจุมม่านะคะ อันนั้นมันไม่สุภาพอาจจะโดนตบได้ ถ้าเห็นเขาโครงว่าคุณป้าเนี่ยดูท่าทางน่าจะเป็นเจ้าของร้าน เราก็อาจจะเรียกเขาว่าซาจังนิมก็ได้นะคะ อย่างเช่นเรียกว่าซาจังนิม อย่างนี้ แบบว่าขอสั่งอาหารหน่อย หรือถ้าจะใช้คำ safe safe นะคะ อาจจะเรียกว่าชอกิโย เวลาจะเรียกพนักงานเสิร์ฟ หรือว่าเรียกคุณป้าเวลาจะสั่งอาหารแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะเรียกแบบ ชอกิโย ประมาณว่า ทางนี้ค่ะแบบว่ามาทางนี้หน่อยค่ะอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าเรียกเขาว่าอาจุมม่านะคะ มันไม่สุภาพ อย่างที่ 4 นะคะ ไม่จำเป็นต้องพกเงินสด อันนี้บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าเราจะไปซื้อบัตร T money เป็นเหมือนบัตรเติมเงินแทนเงินสดนะคะ เราจะใช้บัตรนี้แหละได้ทั้งมินิมาร์ทหรือว่าขึ้นรถเมล์ขึ้นรถใต้ดิน หรือจะเป็นพวกร้านค้าร้านกาแฟสตาร์บัคอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแอป บางคนอาจจะจ่ายด้วยมือถือเป็นแบบผ่าน KakaoPay อะไรแบบนี้ ก็คือไม่จำเป็นต้องพกเงินสดก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากพกไว้นิดหน่อยอุ่นใจก็โอเคค่ะ อย่างที่ 5 นะคะ ถนนกลับด้านกันกับไทย ก็เวลาข้ามถนนยังไงเราก็ดูซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาอะไรอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเวลาข้ามถนนที่เกาหลีข้ามที่ทางม้าลายเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนกับที่ไทยนะ แต่ส่วนใหญ่เวลาที่ข้ามที่ทางม้าลายเนี่ยรถเขาก็จะจอดให้อยู่แล้วนะ แบบว่าพอไฟแดงปุ๊บเขาก็จะจอดเลย ไม่ได้มีแบบ ไฟแดงแล้วมอไซค์ตัดผ่านไปอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ข้อที่ 6เขาจะเรียกตัวเองว่าสังคมปริปรีนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า สังคมที่รีบรีบรีบร้อน เวลาจะทำอะไรก็ทำอะไรรวดเร็วนะคะ อย่างเช่นว่าไปนั่งกินข้าวก็กิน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 เสร็จก็จ่ายเงินลุกไปเลยอะไรอย่างนี้ หรือว่า เวลาที่เดินถนนนะคะ เดินสวนกันอย่างเงี้ย ก็ทุกคนก็จะเดินเร็วมากแบบชุบชับชุบชับ เวลาที่เดินชนไหลชนกันปุ๊บ ก็จะไม่มีการขอโทษกันนะคะ ก็คือจะเดินชนกันแล้วก็กระทบไหล่กันก็เดินผ่านไปเลย แต่บางทีเวลาที่เดินชนกับคุณป้าหรือคุณลุงเนี่ย ก็จะค้นพบว่าคุณป้าหรือคุณลุงอ่ะเขาจะมีพลังงานมหาศาลนะคะ บางทีเดินชนกันนี่ตัวเราแบบปลิวอย่างนี้ไปเลย แต่ว่าคุณป้าคุณลุงไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ก็ไม่ต้อง รู้สึกผิดหรืออะไรก็ทุกคนเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องแบบขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ก็ ผ่านไปนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ บางทีเราไปเข้าห้องน้ำที่ห้องน้ำสาธารณะ อย่างเวลาเราไปเข้าห้องน้ำตามห้างหรือตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ทำธุระอยู่ใช่ไหม ก็จะมีเสียงก็คือมีคนมาเคาะประตูนะคะ แล้วก็แบบ ตอนแรกเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเขาเคาะทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการถามว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำไหม เหมือนบางทีประตูมันปิดไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเคาะถาม ก็เราก็เคาะตอบนะคะ ประมาณว่าก็มีคนอยู่กำลังทำธุระอยู่เขาก็จะเข้าใจนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ผูกมิตรเพื่อนเกาหลีไว้จะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ อันนี้สำคัญนะคะ อย่างเช่นเวลาไปเรียนหรือว่าไปทำงานแบบนี้ก็เขาก็จะสามารถช่วยเราได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะต้องไปติดต่อผู้ดงซัน จะติดต่อเช่าบ้าน หรือว่าเราจะย้ายบ้าน หรือว่าเรื่องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำการบ้าน ทำงานวิจัยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เขาก็จะช่วยได้เยอะ แล้วเวลาที่เราไปเข้าสังคมแบบเขาชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ชีวิตการเรียนหรือว่าการทำงานที่นู่นนะคะ สนุกสนานมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่ 9 นะคะ สังคมเกาหลีเป็นสังคมที่เคารพผู้สูงอายุมากๆ อย่างเช่น เวลาที่คนอายุมากกว่าอย่างเงี้ย เวลาเราไปกินข้าวด้วยกันกับเขา เราก็ห้ามกินก่อนเขานะคะ อันนี้คนไทยก็อาจจะรู้อยู่แล้วเหมือนเป็นมารยาทพื้นฐาน หรืออย่างเช่นว่าบางทีเราไปกินแล้วก็มีการดื่มกัน เขาจะรินโซจูให้ เราก็จะต้องใช้สองมือถือแก้ว แล้วก็รับแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราดื่มเนี่ย เราก็จะต้องแบบหันข้างนิดนึง เหมือนเอามือป้องปากอย่างนี้ ก็จะดื่มแบบนี้นะคะ
Hmm.
ก็อันนั้นเป็นมารยาทที่คิดว่าพออยู่ๆไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็น่าจะแบบเรียนรู้กันไปเอง หรือเวลาที่ส่งของให้ผู้ใหญ่แล้วก็ให้สองมือเหมือนกันนะคะ ก็คือส่งของให้แบบนี้ เรื่องที่ 10 นะคะ ที่เกาหลีถือว่าการดื่มเป็นการเข้าสังคมแบบนึง เป็นวิธีการเข้าสังคมนะคะ เขาก็จะดื่มกันหนักมาก ดื่มกันทุกโอกาส ตั้งแต่รับน้องเลี้ยงส่ง รับพนักงานใหม่เข้าทำงาน หรือว่าลาออกงาน หรือว่าจะมีกินเลี้ยงแต่ละเดือนของในแผนกแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเขาคิดว่าการที่ไปดื่มด้วยกันเนี่ย เราก็แบบเริ่มเมาอะไรเงี้ย ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็จะได้เห็นพฤติกรรมที่แท้จริงประมาณหนึ่งนะคะ อันนั้นคือในความคิดของเขา ซึ่งทุกคนเวลาไปดื่มก็ควรจะรู้ limit ตัวเองด้วยนะคะ ว่า limit ตัวเองดื่มได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าดื่มแบบจนน็อกไปอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มไม่ได้เนี่ย เราก็บอกเขาไปตั้งแต่เนิ่นๆว่าเอ้ยกินไม่เป็น ดื่มเหล้าไม่ได้ หรือว่าถ้าบางคนไม่อยากดื่มก็อาจจะบอกเขาไปว่าแพ้หรืออะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบมีคะยั้นคะยอนิดหน่อย แบบว่าเอ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็จะไม่มีการบังคับให้ดื่มนะคะ เรื่องที่ 11 นะคะ ถ้าไปอยู่เรื่องการทิ้งขยะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ทุกคนจะต้องแยกขยะ แล้วก็คือแยกตามประเภท แล้วก็จะมีซื้อถุงขยะแยกตามเขตนะคะ ส่วนขยะเศษอาหารก็จะมีเหมือนถุงเล็กขายแยกอีกแบบนึง เหมือนมันจะเป็นถุงที่แบบย่อยสลายได้ง่ายหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาที่เราจะไปทิ้งของใหญ่ๆ อย่างเช่นแบบเฟอร์นิเจอร์ ตู้เตียง ฟูกที่นอนอะไรแบบนี้ เราจะต้องเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของเขตก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาไปทิ้งได้ เพราะว่ามันจะต้องมีการจ่าย พวกจ่ายค่าธรรมเนียม การขนขยะหรือการกำจัดขยะชิ้นใหญ่อะไรแบบนี้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะต้องเข้าไปดูเว็บไซต์ของแต่ละเขตดูนะคะ ข้อ 12 นะคะ โทรศัพท์ที่ซื้อที่เกาหลีจะปิดเสียงกล้องถ่ายรูปไม่ได้ อันนี้เป็นเพราะว่าเขาป้องกันนะคะ ไม่ให้คนเหมือนไปแอบถ่ายรูปคนอื่น ถ้าเป็นมือถือที่ซื้อที่เกาหลีนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดโหมดสั่นก็ตาม เวลาที่เราถ่ายรูปมันก็จะยังมีเสียงแชะอยู่ อย่างสมมุติว่าเราไปเที่ยวแล้วเราสามารถปิดเสียงมือถือเวลาถ่ายรูปได้ด้วยการเปิดโหมดสั่น ถึงกระนั้นเราก็ไม่ควรจะไปถ่ายรูปคนอื่นซีซัวนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกจับได้นี่ถูกส่งตำรวจนะคะ ไม่คุ้มกันนะ ข้อ 13 นะคะ อากาศแปรปรวนทุกวัน ก็คือตอนที่เราอยู่ไทยเนี่ยเราไม่เคยเช็คแอปอากาศเลยใช่ไหมว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ฝนตกไหมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนไปอยู่เกาหลีเนี่ยเราต้องเช็คทุกวันก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็คือว่าดูว่าอากาศวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่จะมีฝนตกไหม เราควรแต่งตัวแบบกี่ layer เราควรแต่งตัวหนาแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ บางทีเนี่ยเราอะ แต่งตัวออกไปนี่อย่างบางเลย แต่ว่าปรากฏว่าอากาศวันนั้นอยู่ๆมันก็หนาวขึ้นมานะคะ ก็จะต้องไปซื้อโค้ทเพิ่มหรืออะไรแบบนี้ก็เคยมีมาแล้ว ข้อ 14 นะคะ ถ้าจะมาอยู่ยาวไม่ต้องขนเสื้อผ้าจากที่ไทยมาเยอะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าเกาหลีเนี่ยเป็นเมืองแฟชั่น แล้วคือ จริงๆถือได้ว่าเป็น fast fashion เลยก็คือเหมือนแฟชั่นมันก็จะเปลี่ยนตลอด แล้วก็เสื้อผ้าที่เนี่ยมันราคาถูกมาก อย่างถ้าบางทีเนี่ยขนจากไทยมาเนี่ย แล้วเราอาจจะพบว่าเอ้ยสไตล์มันไม่ได้อะมันไม่เข้ากับคนอื่น เวลาที่คนอื่นเขาออกไปแล้วก็เอ้ยแฟชั่นกันเฮ้ยทำไมเราดูแต่งตัวโดดออกมาเลยแบบ ไม่เข้ากันกับชาวบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเอ้ยมีเขินๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็คือไม่ต้องเอามาเยอะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เกาหลีเนี่ยมันถูก แล้วก็บางทีก็มีให้เลือกหลายเกรดมากหลายราคา อย่างเช่นว่า ตามตลาดนัดอะไรอย่างงี้ต้องเสื้อตั้งแต่ 3,000 5,000 วอนก็มีหรือว่าจะเป็นพวกแบรนด์หน่อยก็มีพวกซาร่าหรืออะไรอย่างงี้ที่แบบราคาจับต้องถึงได้ H&M อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไว้มาซื้อที่เกาหลีอ่ะน่าจะสะดวกกว่าไม่ต้องขนเสื้อผ้ามาเยอะนะคะ ข้อ 15 นะคะ ข้อสุดท้าย ถ้าจะมาอยู่ยาวไม่ต้องขนเครื่องปรุงไทยมาเยอะ เพราะว่าอย่างที่นี่ก็มีร้านอาหารไทยที่แบบอร่อยแบบรสชาติไทยเลยก็มี แต่ราคาก็จะแพงนิดนึง แต่ก็เหมือนแบบเรานานๆกินทีก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนตัวคิดว่าอาหารที่นี่นะคะ อร่อยถูกปากคนไทย แล้วก็ค่อนข้างแบบมีตัวเลือกให้เลือกหลากหลาย ก็กินแบบวนๆไปเนี่ยหลายๆเมนูเนี่ยก็ยังไม่เบื่อนะ คือเหมือนแบบกินวนไปพอจะกลับมาเมนูแรกก็แบบหายเบื่อแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ทั้งแบบอาหารในมินิมาร์ททั้งขนมกรุบกรอบ หรือว่าจะเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ ก็คือของในมินิมาร์ทเนี่ยก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกนะคะ ก็ไม่ต้องขนเครื่องปรุงไทยมาเยอะ ถ้ามีของที่ชอบจริงๆ อย่างพวกแบบผงลาบหรืออะไรแบบเนี้ย ก็ พกมาได้ หรือจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีร้านเอเชียนะคะ ตามแบบแถวอีแทวอน พวกที่มีแถบย่านที่มี คนต่างชาติอยู่เยอะๆ ก็จะมีร้านเอเชียขายอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องขนมาก็ได้ หรือว่าถ้าจะขนมาก็ขนมานิดหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ฟังแล้วก็นำไปปรับใช้กันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe รบกวน subscribe ช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมีคำติชม คำแนะนำหรือว่ามีหัวข้อที่อยากจะฟังนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย